สวัสดีนะครับ สวัสดีนะครับ แหมยินดีแล้วก็ภูมิใจมากสำหรับเกมพลิกล็อกเพชรสำหรับวันนี้เลยนะครับ เราก็เคยเจอคุณปุ๋ยหลายครั้งแล้ว ผมก็ชอบถามด้วยว่าคุณปุ๋ยนี่สูงเท่าไหร่นะครับ
172ค่ะ
172 นะครับ เราก็ดีใจนะ เดี๋ยวนี้ผู้หญิงไทยก็สูงสง่าดี ผมก็เตรียมใจเต็มที่ที่จะมาถามคุณปุ๋ยเลย
พูดสิพูดกับเขาสิ พูดสิ ผมพูดไม่ออกครับ
คุณปุ๋ย เมื่อเช้าตื่นกี่โมงครับ
เมื่อเช้าเหรอคะ8 โมงเช้าค่ะ
8 โมงเช้าเลย เมื่อคืนนี้กี่โมงครับนอนหลับ
ก็5 ทุ่มก็นอนแล้วค่ะ
5 ทุ่มนะครับ ก็เรียกว่าได้รับการพักผ่อนที่พอเพียงเหมือนกันนะครับ
ก็พอค่ะ
คุณปุ๋ยมาที่นี่ก็ทำงานช่วยเหลือคนอื่นมากมายเลยนะครับ ก็ไม่ค่อยได้หลับเลย หรือว่านอนเวลานอนนี่น้อยมาก
ครับ
ตอนที่ปรากฏออกมาสู่สายตาประชาชนทุกครั้งเลยจะเห็นคุณปุ๋ยยิ้มสวยสดตลอดเวลาเลย มีวิธีการยังไงถึงจะเวลาพักผ่อนก็น้อยแล้วยังยิ้มได้สดใสได้สวยได้ตลอด
ก็ปุ๋ยก็ยินดีที่ได้มาช่วย งานกุศลที่เมืองไทย ก็ปุ๋ยก็ดีใจที่กลับมาบ้านเกิดเมืองนอนของปุ๋ยเอง ก็ทุกคนให้ความอบอุ่นมาก
อืม
ก็ทำให้ปุ๋ยประทับใจใน
อืม
การที่ปุ๋ยมากลับมาเมืองไทยได้ ก็ขณะตอนนี้ก็ปุ๋ยไม่คิดว่าจะอยากจะกลับอเมริกา เพราะว่าทุกคนก็ให้ความอบอุ่นมาก
ดีใจใช่ไหม
กองเชียร์ตอนนี้ก็มากมายนะครับ ที่มาดูการทำเกมในวันนี้นะครับ ก็เป็นกำลังใจแล้วก็เชื่อว่าทุกท่านก็เป็นกำลังใจอยู่นะครับ ก็เลยทำให้คุณปุ๋ยได้ยิ้มแย้มนะครับ ไม่เหน็ดไม่เหนื่อยเลย
คุณปุ๋ยบอกว่าเพราะกำลังใจจากพี่น้องชาวไทยให้คุณปุ๋ยยิ้มได้ทั้งวัน หลับเวลาหลับยิ้มไหมครับ
นะครับ ทีนี้เวลาคุณปุ๋ยเนี่ยออกมาปรากฏต่างๆเนี่ยนะครับ ต่อสายตาประชาชนต่างๆ ก็คงจะเห็นคุณปุ๋ยในลักษณะแบบนี้ อยากให้คุณปุ๋ยพูดถึงตอนที่คุณปุ๋ยอยู่ส่วนตัว
ค่ะ
อยู่คนเดียวปุ๋ยเป็นยังไง
ค่ะ
เป็นยังไง เป็นคนยังไงลองเล่าให้ฟังบ้าง
ก็ปุ๋ยชอบทำตัวแบบไม่ซีเรียสมาก ชอบ
อืม
ทำอะไรที่สนุกสนุกสบายสบาย ก็ตอนทุกคนก็เห็นปุ๋ยก็เห็นปุ๋ยก็ยิ้มก็ปรบมือก็โอเค ก็ปุ๋ยก็ให้ความรักกับประชาชน แต่ปกติปุ๋ยก็ชอบแบบทำอะไรที่สนุกสนุกถึงว่าปุ๋ยยินดีที่ได้มาเล่นเกมนี้ เพราะว่าเกมนี้ปุ๋ยก็เห็นว่าสนุกมากก็ปุ๋ยยินดีที่ได้มาช่วยโรงพยาบาลในเพราะรางวัลที่ปุ๋ยได้คืนนี้ ปุ๋ยจะให้รางวัลให้โรงพยาบาลค่ะ
ครับนอกจากวันนี้เธอจะมา วันนี้ถือว่าไม่มาทำงานนะพักผ่อน
ใช่
นะครับ แล้วแต่ว่ารายได้ต่างๆ ที่คุณปุ๋ยเล่นเกมได้ทั้งหมดก็จะให้โรงพยาบาลศิริราชด้วย
ใช่ค่ะ
คุณปุ๋ยเหนื่อยไหมครับเวลาไปไหนก็ต้องอย่างนี้อยู่ตลอดฮะ
<laughs> ไม่เหนื่อยค่ะ
ครับ
นะครับเอาละครับ วันนี้เราจะให้คุณปุ๋ยได้ เล่นเกมกับเรานะครับ ขอให้โชคดีได้รางวัลไปเยอะๆเลยนะครับ จะได้ช่วยการกุศลได้มากๆเลยนะครับ ขอให้โชคดีครับ เชิญเลยครับ
เชิญครับ
นางงามจักรวาลของเรานะครับ ก็เข้าประจำที่แล้วนะครับ ผู้ที่มาเป็นคู่แข่งขันของเธอในวันนี้ก็เป็นขวัญใจชาวไทยเหมือนกันนะครับ เป็นผู้ที่ได้สร้างชื่อเสียงสิ่งต่างๆ แล้วก็สร้างต่างๆให้กับพี่น้องประชาชนชาวไทย ทุกท่านก็ถือว่าเป็นขวัญใจชาวไทยเหมือนกันนะครับ ท่านได้รับการทาบทามให้มาเล่นเกมนี้นานแค่ไหนแล้วครับ
ประมาณสักเดือนหนึ่งนะครับ
เดือนหนึ่งพอได้รับการทาบทามแล้วเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ยินดีครับที่จะได้มาร่วมในรายการกุศลเพื่อช่วยเหลือโรงพยาบาลศิริราชนะครับ
แต่ตอนนี้เป็นกรณีพิเศษโดยปกติแล้วท่านก็เป็นผู้ที่ช่วยการกุศลอยู่ตลอดเวลา แต่ตอนนี้มาแข่งกับนางงามจักรวาลซึ่งเป็นสุภาพสตรีที่ทุกคนกำลังแหมประทับใจเลย มีความรู้สึกยังไงบ้าง
ก็มีความยินดีครับจะตื่นเต้นนิดหน่อยนะครับที่
ตอนนี้การแข่งขันครับ มีการแพ้ชนะด้วย คิดว่าแพ้ชนะครับแหมไม่อยากถามคำถามนี้เลย
ผมแข่งวันนี้ผมตั้งใจแพ้ก่อนนะครับ
เอ๊ะ ยังไงกันแน่ <laughs> อ๋อนี่เตรียมตัวมาตั้งใจแพ้เลย ถ้าเกิดมันพลาดไปชนะล่ะครับ
ครับ ถ้าบังเอิญชนะมันก็ต้องชนะครับ
<laughs> นะครับ แล้วก็ที่บ้านก็คงจะได้รับทราบข่าวคราวเรื่องนี้เหมือนกัน มีการบอกไหมครับว่าให้ทำอะไรหรือว่าฝากอะไรมาบ้างมีไหมฮะ
ไม่มีแล้วครับ เพราะว่าเขาไม่ค่อยมาสอนผมนะฮะครับ ลูกๆเขาก็ไม่ค่อยสอน ผมเองก็ไม่ค่อยมีเวลาดูทีวี แล้วก็ที่ส่งเทปไปให้ก็ไม่ได้มีเวลาดู
ตกลงก็ไม่ได้ดูเลยคิดว่าจะยากหรือง่ายยังไงไหมครับ
ครับไม่ได้ ผมว่ายากหรือง่ายก็เท่าๆกันคือผมเตรียมจะแพ้อยู่แล้วนะครับ
<laughs> ย้ำเลยกันกับเรื่องการแพ้นะครับอาถามอีกอันหนึ่งครับเกี่ยวกับเรื่องโชคต่างๆ ท่านเคยได้รับโชคอะไรโดยที่ แบบปุ๊บมาเลยมีไหมฮะ
ไม่เคยนะฮะผมไม่เคย
แสดงว่าทุกอย่าง
คือโชคที่มันเลื่อนลอยมาแล้วก็ได้โดย ไม่ค่อยนึกฝันไม่ค่อยมี หรือเรียกว่าบุญหล่นทับไม่ค่อยมีครับ
ไม่มีเลยแสดงว่า
ไม่มีต้องต่อสู้ต้องพยายามถึงจะได้มาหรือว่าต้องทำอะไรสักอย่างถึงจะได้มา เพราะงั้นไอ้ โชคที่จะได้มาเลื่อนลอยอย่างวันนี้ผมคิดว่าผมไม่ค่อยมีโอกาส
แหมท่านก็น่ารักอยู่ตลอดเวลานะครับ เดี๋ยวก็คงจะทราบผลว่าการแข่งขันหลังจากแข่งขันเสร็จจะแพ้หรือชนะแน่นอนนะครับเพราะเพื่อเกมพิเศษเกมประวัติศาสตร์ในวันนี้เชิญครับ
คุณอภัสราหงสกุลนะฮะหรือตอนนี้เป็นจิราธิวัฒน์แล้วนะครับ สวัสดีครับพี่ปุ๊กครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
<laughs> บ้านใหญ่นะฮะ <laughs> ผมอยากจะเรียนถามพี่ปุ๊กเกี่ยวกับว่าตอนนี้พี่ปุ๊กไปประกวดเนี่ยนะฮะนางงามจักรวาลนี้ที่ประเทศอะไรครับ
อเมริกาค่ะ
ไปถึงอเมริกาใช่ไหมฮะแล้วตอนนั้นปีพศอะไรครับ
ค่ะ 2508ค่ะ
โอ้กี่ปีแล้วอ๋อ <laughs> ไม่เป็นไรนะครับ
23 ปีค่ะ
23 ปีแล้วนะฮะโอ้โหก็ ผมเพิ่งเกิดได้ไม่กี่ปีเอง <laughs> ครับตอนที่พี่ปุ๊กไปประกวดเนี่ยนะฮะมีความประทับใจอะไรไหมครับในประเทศสหรัฐอเมริกาแล้วก็เพื่อนนางงามทุกคนนะฮะ
ก็ประทับใจค่ะได้เจอนางงามจากหลายๆประเทศนะคะสวยๆกันทั้งนั้นเพราะเราก็ไม่เคยเห็น ผู้หญิงผมบลอนด์นะคะตาสีฟ้าก็รู้สึกตื่นเต้นดีค่ะโดยเฉพาะเพชรบูรณ์นะคะหัดพูดภาษาไทยแล้วก็มาเชียร์นะคะ
อ๋อ มาเชียร์พี่ปุ๊กโดยเฉพาะเลยนะฮะ
ก็พูดภาษาไทยเชียร์ค่ะบอกว่าเชียร์บอกชมว่านางสาวไทยสวยมากอะไรอย่างเงี้ยนะคะเราก็รู้สึกมีกำลังใจค่ะ
ครับ อันนี้ผม
แล้วพัสราสูงเท่าไหร่ ตอนนี้คุณปุ๋ย172เลยนะครับ ต้องเดาว่านางงามจักรวาลนะครับ คนที่แล้วสูงเท่าไหร่
170
เอ๊ะเท่าไหร่
คิดว่าพี่ปุ๊กแน่นอนเตี้ยกว่าปุ๋ยนิดนึงก็คิดว่า
กองเชียร์เขาเชียร์กันใหญ่นะครับเอาลองฟังเหตุผลของเธอดูนะครับ
ร้อย
ร้อยเท่าไหร่เอ่ย คุณปุ๊ก172คุณปุ๋ย172คุณปุ๊ก
169
169นะฮะ169ท่านครับคิดว่ามากหรือน้อยกว่านี้
น้อยกว่าครับ
คิดว่าน้อยกว่า ต้องระบุจำนวน ขนาดแน่นอนมาด้วยครับ คุณปุ๋ยบอก169น้อยกว่าเท่าไหร่ครับ
166ครับ
166นะครับ166กับ169ท่านผู้ชมก็ลองเดาดูนะครับว่าคุณอภัสรานางงามจักรวาลคนที่แล้วตอนประกวดนะครับสูงเท่าไหร่ไปดูคำตอบกันเชิญครับ
ค่ะ ตอนนั้นก็สูงที่สุดในพวกนางงามเอเชียด้วยกันนะคะ แต่ก็เตี้ยที่สุด ในนางงาม 5 คนที่เข้ารอบสุดท้ายค่ะ สูง 165 เซนติเมตรค่ะ
165นะครับพลเอกอาทิตย์นะครับท่านได้ใกล้เคียงว่าเอ๊ะบอกว่าจะแพ้เริ่มต้นข้อที่1ชนะไปเลยนะครับมีทั้งหมด16ใบนะครับขนาดของเพชรใบแรกนะครับออกมาแล้วเป็นขนาดกลางนะครับเปลี่ยนได้ถ้าไม่พอ
เคยนับไหมครับว่าเพชรเนี่ยฮะมีตั้งหลายเม็ดเนี่ยเคยนับไหมฮะ
ค่ะเคยนับค่ะ ทายสิคะ ลองทายว่ามีกี่เม็ดดีไหมคะ
ดีครับ
ก็ไม่มีใครทราบนะครับถ้าว่าเจ้าตัวไม่ไปนับนะครับก็ต้องเดากันเดาลองดูนะครับกี่เม็ดดีครับ กองเชียร์ ท่านบอก150
มากกว่า
คิดว่ามากกว่า 150อีก
ไม่ เอาละน้อยกว่า
น้อยกว่าแล้วนะฮะ
เปลี่ยนใจ
เปลี่ยนใจ
เดี๋ยวได้นับไปอีก
กำลังนับใหญ่เลยคุณปุ๋ยกำลังนับใหญ่ ท่านบอก
โอเคเอามากกว่า
เอาเปลี่ยนเป็นมากกว่าอีกแล้วนะฮะ
เปลี่ยนไปอีกแล้ว
มากกว่า ท่านบอก150คุณปุ๋ยคิดว่าเท่าไหร่ครับ
โอเคเอามากกว่า
มากกว่าต้องบอกว่าเท่าไหร่ด้วย
ค่ะ
ทางนู้นบอก150
180
180นะครับ150กับ180นะครับคุณปุ๋ยบอก180
แหวนเพชรแท้ๆห้อยอยู่ตรงกลาง ตอนนี้เอาออกไปแล้วนะคะ
ตรงนี้แหละฮะ
ค่ะ ตอนนี้เหลือแต่เพชรน้ำบุตรนะคะ
หมด
ทั้งหมดเนี่ยค่ะ 266 เม็ดค่ะ
ได้ไม่เปลี่ยนก็ได้
เปลี่ยนมันเท่าไหร่
พอเปลี่ยนแล้วไม่ทราบว่าจะเป็นอะไรต่อไป ถ้าไม่เปลี่ยนก็เล่น กองเชียร์นะครับเปลี่ยนไม่เปลี่ยนขอเปลี่ยนนะครับขอเปลี่ยนนะครับ
โอเคเปลี่ยนค่ะ
ขนาดที่เห็นอยู่นั้นเป็นขนาดใหญ่เปลี่ยนเป็นขนาดเบ้อเร่อ นะครับ เล็กกว่านะครับเล็กกว่านะครับเล็กลงมาแล้วเล่นไม่เล่น
ใหญ่กว่า
เล่นอีกนะครับใหญ่กว่านะครับใหญ่กว่านะครับ ใหญ่กว่านะครับใหญ่แล้วนะครับ
น้อยกว่า
ใหญ่กว่านี้ไม่มีนะครับเล็กกว่านะครับ
ใหญ่กว่า
ใหญ่กว่านะครับคุณปุ๋ยบอกใหญ่กว่านะครับใหญ่กว่าใหญ่ขึ้นมาแล้ว
ไม่ได้อะไรอีกไหม
ไม่กลัวไม่ยอมหยุดนะครับเล่นต่อมากกว่าใหญ่กว่านะครับใหญ่กว่า โอ้โห กองเชียร์เขาพยายามเชียร์บอกว่าให้หยุดนะครับคุณปุ๋ยบอกไม่เอาไม่เอาจะขอเล่นใหญ่กว่านะครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรคุณปุ๋ยก็ยังบอกว่ายังไม่เป็นไรอยู่นะครับก็ คุณปุ๋ยก่อน แล้วต้องคุณปุ๋ยก่อนผัดกันไปผัดกันมา คุณปุ๋ยต้องเดากี่บาท
เอา300
300คุณปุ๋ยบอก300นะฮะ300ท่านล่ะครับคิดว่ามากหรือน้อยกว่านี้ มากกว่านะครับมากกว่าต้องระบุจำนวนด้วยครับ
400
400มากกว่า100นะครับ300กับ400นะครับไปดูคำตอบกันเชิญครับ
เล็กๆตัวน้อยๆน่ารักคุณปุ๋ยดูอยู่ฮะคุณปุ๋ยยิ้มแล้ว620
ไม่ไหวพี่
ไม่ไหวนะฮะถ้าไหวขนาดไหนดีฮะ630 631 632 203
แล้วนะครับสุดท้ายแล้วนะครับแล้วคอนอ๋อแหมกองเชียร์มาแล้ว
อ้าวพระคิดพระนา
บึ้ม โอ้โห
เชียร์ใครดี
การแข่งขันจะต้องมีการเชียร์กันนะครับแล้วอย่างนี้ก็ต้องมีเชียร์ลีดเดอร์นะครับ
ถ้าที่ LA มีนุ่งผ้าถุงเชียร์ไหม
แล้วเชียร์ก็จะไม่ใส่ชุดอย่างนี้แหละครับแต่ว่าเราจะให้ท่านผู้ชมร่วมสนุกกับเรานะครับโดยการเป็นเชียร์ลีดเดอร์แต่ว่าครั้งนี้2คนเลยทีเดียว
เอาอีกทีนึงกรี๊ดบุ่มทีนึง
ครั้งนี้ค่อยดีหน่อยนะครับตอนนี้ข้อสุดท้ายแล้วนะครับเป็นกำลังใจสำหรับคุณปุ๋ยมากๆนะครับยังไม่มีคะแนนเลยนะครับวันอาทิตย์ตอนนี้นำอยู่ 28-0 นะครับไปดูคำถามข้อที่4ครับ
นี่โอลิมปิกนะฮะแล้วผมต้องการว่าเมืองไทยก็ส่งนักกีฬาไปด้วยนะฮะ คนไทยเอาใจช่วยเชียร์นักกีฬาไทยแต่ผมจะมีเชียร์ลีดเดอร์นะฮะแต่งเป็นเชียร์ลีดเดอร์ เคยเป็นไหม
ไม่เคย
อะไรวิ่ง บึ้มบึ้ม320เป็นไง320 300
คุณปุ๋ยนะครับ สุดท้ายแล้วนะครับโอกาสสุดท้ายแล้วมีการมองหน้าสบตากันเล็กน้อยนะครับระหว่างผู้แข่งขันสองท่าน มากหรือน้อยกว่าครับ กองเชียร์ก็เชียร์กันมามากมายนะครับหมายฟังยาก คิดว่ามากหรือน้อยกว่า มากหรือน้อยกว่า มากกว่านะครับท่านบอก500คุณปุ๋ยคิดว่าเท่าไหร่ดีครับ
600
600เลยมากกว่า100นะครับ600กับ500ข้อนี้ข้อสุดท้ายแล้วนะครับไปดูว่าคุณปุ๋ยจะตอบถูกไหมเชิญครับ
คนละ450คนละ5 บาท 10 สลึงคนละ500อ่ะ คนละ500โอเคโอเคโอเคนะครับเชียร์ลีดเดอร์มันๆนะฮะคนละ500นะครับขอบคุณครับ
ตอนนี้ผู้บอกว่าจะมาพ่ายแพ้นำอยู่นะครับ28-0นะครับ5ใบสุดท้ายนะครับขนาดใหญ่เปลี่ยนก็ได้ไม่เปลี่ยนก็ได้ เปลี่ยนนะครับขอเปลี่ยนนะครับ5ใบสุดท้ายแล้วนะครับที่จะตัดสินแล้วนะครับเปลี่ยนนะครับจากขนาดใหญ่เป็นจิ๋วเลยนะครับ ใหญ่กว่านะครับ ไม่ผิดนะครับเล่นได้เหลือ4ใบนะครับเหลือ4ใบใหญ่กว่านะครับใหญ่ขึ้นมาแล้วเหลือ3ใบ ใหญ่กว่านะครับใหญ่กว่านะครับใหญ่กว่าใหญ่ขึ้นมาแล้วเหลือ2ใบนะครับ เหลือ2ใบนะครับเล็กหรือใหญ่เล็กนะครับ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 ใหญ่ พลิกล็อกแล้วนะครับโอ้ ก็เชื่อว่าท่านผู้ชมที่ชมอยู่ทางบ้านก็คงจะเชียร์กันอย่างเต็มที่นะครับแหมพลเอกอาทิตย์ตกอยู่ในสภาวะที่ก็น่าลำบากเหมือนกันนะครับแล้วก็ใบนี้ก็พลิกล็อกโครมทุกคนก็เฮกันขึ้นมาเลยนะครับ40คะแนนนี้ก็เลยเป็นของคุณภรทิพย์มาที่ไรกัน กองเชียร์เลยเฮกันใหญ่และข้อสำคัญนะครับเหลือใบสุดท้ายคุณปุ๋ยเป็นผู้ที่เล่นด้วยแล้วก็บัลเริ่มเทิมเลยนะครับ
อยากใส่
ใหญ่กว่านี้ไม่มีอยู่แล้วนะครับ เล็กกว่านะครับเล็กกว่าเล็กจิ๋วเลยนะครับ รับไปอีก16คะแนนนะครับของเก่า40นะครับเป็นถึง56คะแนนนะครับ และเพราะข้อสุดท้ายนี้จริงๆนะครับก็เลยทำให้คุณภรทิพย์นะครับคุณปุ๋ยของเรานะครับมีคะแนนถึง56ขณะที่พลเอกอาทิตย์นะครับมีอยู่28เพราะฉะนั้นผู้ชนะของเรานะครับขวัญใจชาวไทยและคนทั้งโลกครับคุณภรทิพย์นาคหิรัญกนกนะครับ มาก็ลุ้นกันอย่างเต็มที่เลยนะครับก็ไม่มีใครทราบว่าเกมที่ดำเนินไปนี้จะเกิดอะไรขึ้นนะครับแม้กระทั่งเราสองคนแล้วก็เจ้าหน้าที่ทุกคนนะครับแล้วก็กองเชียร์ต่างๆที่มากมายในขณะนี้ในห้องส่งนะครับก็ในที่สุดนะครับผู้ชนะก็คือคุณปุ๋ยนะครับคุณภรทิพย์ตื่นเต้นไหมคิดว่าจะแพ้ไหมคุณปุ๋ย
ไม่กลัวหรอก
ไม่กลัวหรอก
ง่ายจะตาย
ขนาดไม่มีคะแนนเลยนะครับยังไม่กลัวนะครับ
ไม่กลัว
ตอนนี้แล้วท่านจริงๆแล้วท่านแกล้งแพ้หรือเปล่าฮะเล่นไปนำตลอดเลย
ความจริง ไม่ได้แกล้งนะครับ
ไม่ได้แกล้งเลยนะครับครับ
ครับ แต่ว่า คุณปุ๋ยชนะก็ดีใจนะครับ
ก่อนที่เราจะพูดคุยอะไรกันต่อไปนะครับเราจะมีของขวัญจากทางรายการครับไม่ใช่10,000เพราะวันนี้เป็นรอบพิเศษนะครับอยากจะให้ท่านพูดอะไรกับเกมในวันนี้บ้างครับ
ครับก็รู้สึกว่าเป็นเกมที่ตื่นเต้นดีนะครับ แล้วยังมีความยินดีมากที่นางงามจักรวาลของคนไทยเรา ได้มีจิตใจที่สนับสนุนการกุศลของชาติบ้านเมืองแล้วก็มาร่วมรายการ อันนี้ผมคิดว่าเป็นสิ่งที่น่าชมเชยและน่ายกย่องเป็นอย่างยิ่ง
ครับแล้วมีอะไรจะอวยพรสำหรับเกมในรอบต่อไปอีกไหมครับ
ก็ขอให้คุณปุ๋ยนางงามจักรวาลของเราประสบโชคดีนะครับจะได้บริจาคให้แก่โรงพยาบาลศิริราช เพื่อช่วยคนเจ็บป่วยให้รอดพ้นจากความทุกข์ยากนะครับก็ขออวยพรให้ชนะ
และทางรายการนะครับก็รู้สึกเป็นเกียรติและก็ต้องขอขอบคุณอย่างยิ่งนะครับสำหรับบุญกุศลในครั้งนี้นะครับที่ท่านพลเอกอาทิตย์เกมต่อไปอีกนะครับเอานะครับ
ใจ
คุณพรทิพย์
ผมยัง ใจเต้นไม่หายเลยครับ
ครับก็ตั้งแต่ต้นรายการยังไม่หยุดเลยนะฮะเต้นแรงขึ้น
ครับ
นะครับ เป็นแชมป์ไปแล้วนะครับ เป็นยังไงบ้างตอนนี้
ก็ ตื่นเต้นค่ะ
วันนี้สบายๆนะครับ รายการของเราก็อยากจะให้คุณปุ๋ยได้พักผ่อนเปลี่ยนแปลงอริยบทต่างๆ ที่เคยได้ โอ้โหต้องยิ้มตลอดตอนนี้ก็คงจะยิ้มอีกแบบหนึ่งนะครับ
ไม่ยิ้มเลย
ยิ้มสวยอยู่แล้วยิ้มบ่อยๆ แต่ว่ายิ้มอีกแบบหนึ่งวันนี้ก็ไม่ซีเรียสอะไรเลย แต่ว่าเป็นแชมป์ไปแล้ว7ใบนี้นะครับคุณปุ๋ยเป็นคนเลือกเอง
ครับ เลือกเองใช้มือไหนเลือกครับ มือซ้าย left hand right hand อ๋อสองมือเลยครับ
สอง มือค่ะ อันนี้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 
อ๋อ
สองมือนะครับ เราไปฟังของรางวัลก่อนนะครับว่า 250 คะแนนในอาทิตย์นี้มีอะไรบ้างโชคดีนะครับ เชิญข้างบนเลยนะครับ
นี่ตรงนี้
ยืนทางนี้นะครับ ระวังนะครับ ทั้งหมดมีอยู่7ใบนะครับ3 2 2คุณปุ๋ยจะต้องเปลี่ยน1ครั้งนะครับ เปลี่ยน1ครั้งนะครับ ถ้าไม่เปลี่ยนเลยใบสุดท้ายต้องถูกบังคับเปลี่ยนนะครับ มีอยู่4คะแนน ถ้าได้ทั้งหมดต้อง250นะครับ ใบแรกนะครับออกมาแล้วนะครับ เป็นขนาดปุ้งจิ๋วเลยนะครับ โชคดีมากนะครับ ใหญ่กว่าหมดเลยนะครับ ใหญ่กว่าหมดเลยนะครับ ใหญ่กว่าเล็กกว่านี้ไม่มีอยู่แล้วนะครับ ใหญ่กว่านะครับปังมาแล้วเข้าเลยนะครับ เอาแล้วนะครับมาดูว่า
เอาทั้งหมดลง
นะครับเล็กกว่านะครับ ตอนนี้8คะแนนแล้วนะครับ ทั้งหมดนะครับ เล็กกว่านะครับ ตอนนี้ถือว่าวางได้สวยด้วยนะครับ เล็กกว่านะครับปุ้งนะครับโอ้โห ขนาดเท่ากันนะครับ แต่ว่าไม่มีคะแนนเพิ่มขึ้นยังเป็น8เหมือนเดิม มันเท่ากันไม่มีคะแนนนะครับ แต่ไม่ผิดเล่นได้อีก เล่นได้อีกนะครับ คุณปุ๋ยบอกทำไมล่ะมันไม่ขึ้นมาเล่ามันเพราะอะไรเล่า
เสียคะแนน โอเค
นะครับ
เล็กกว่า
ตอนนี้เล็กกว่า
ทั้งหมดค่ะ
ทั้งหมดเลยนะครับ เล็กกว่าคุณปุ๋ยต้องเบี่ยงนิดนึงนะครับ จะได้เชียร์ได้ด้วยนะครับ เล็กกว่านะครับ เล็กกว่าปั้งโอ้โห เอ้ยยังไงกันแน่นะครับเลือกออกมานะครับแล้วเป็นอย่างนี้เองยังเป็น8เท่าเดิมเลยนะครับนั่นนะสิ ไม่มีคะแนนเลย เอาเล่นต่อเปลี่ยน อย่าเริ่มต้องเปลี่ยน1ใบนะฮะแต่ตอนนี้เล่นต่อดีกว่า เล็กหรือใหญ่ใหญ่กว่านี้ไม่มีอยู่แล้ว เล็กกว่านะครับ ไม่มีคะแนนคุณปุ๋ยชัก ไม่ค่อยพอใจแล้วนะครับ <laughs> เพราะว่าจะต้องทำกุศลมากๆนะครับ เล็กกว่าหมดเลยนะครับ เล็กกว่านะครับ อย่าออกมาใหญ่นะ เล็กกว่าปุ้งเอาแล้วนะครับ เล็กกว่าแล้วนะครับ ใหญ่กว่าทั้งหมดนะครับ ใหญ่กว่าทั้งหมดนะครับ16คะแนน ใหญ่กว่านะครับตั้งเอ๊ะ เล็กกว่าอีกแล้ว จะต้องเปลี่ยน1ใบด้วยนะครับ ต้องถูกบังคับเปลี่ยนนะครับ
เอาไปไหนครับ ไปแรกเลย
อยู่ได้ไหม โอเค
<laughs> ได้ใหญ่ด้วยนะครับ แล้วก็ เล็กกว่านะครับ ถ้าเกิดเป็นใหญ่แย่มากเลยนะฮะ เล็กกว่านะครับ ทั้งหมดเลยนะครับ เล็กกว่าตั้งอ้านะครับ ได้32คะแนนนะครับ คุณปุ๋ยเชิญตรงนี้นะครับ32คะแนนเรามาพลาดตรงนี้ถึง3ใบเลยนะครับ ที่เหมือนกันหมดเลยนะครับ ก็เป็นขนาดที่ดีนะครับ ที่คุณปุ๋ยเลือกออกมา แต่ว่าวางเอาไว้เนี่ยมันติดกันก็เลยได้รางวัลไปน้อยนะครับ แต่ว่า32คะแนนนี้นะครับ ได้รางวัลตรงนี้ไปนะครับ มูลค่า 5,000 บาทนะครับ
5,000 บาท
ตอนนี้ยังไม่จบนะครับ ยังมีอีกหนึ่งรอบนะครับ มีเพชรที่จะให้คุณปุ๋ยได้หมุนอีกหนึ่งรอบนะครับ ถ้าหากว่าหมุนในรอบนี้ต่อไปได้ก็จะได้อีกถึง 50,000 เลยนะครับ มาเชียร์ให้เธอได้มากๆนะครับ ได้ไปอีกนะครับ ในรอบสุดท้ายนี้แล้วนะครับ กับเพชรตัดเพชรครับ เชิญเลยครับ บนนี้เลยนะครับ เชิญบนนี้เลยนะครับ คุณปุ๋ยต้องหมุนอันนี้นะครับ หมุนไปให้มากกว่าหนึ่งรอบนะครับ มากกว่าหนึ่งรอบ ให้ลูกศรนี้เข้าไปในช่องเพชร จะได้เพชรมูลค่า 50,000 บาทไปนะครับ โดยต้องตอบคำถามจากภาพด้วย
หมุนตกช่องเพชร เพชรมูลค่า 25,000 บาทจาก
นะครับหมุนไปเลยนะครับ หมุนไปแล้วนะครับขณะนี้นะครับ เกมประวัติศาสตร์ เกมพลิกล็อกเพชรนะครับ นางงามจักรวาลนะครับ คุณภรทิพย์นาคหิรัญกนกนะครับกำลังเล่นเกมเพชรตัดเพชรในรอบสุดท้ายนี้นะครับหมุนเพชรไปใกล้จะหยุดแล้วนะครับ นิดเดียวนะครับ มาเชียร์ให้เธอได้เพชรไปนะครับ ได้หรือไม่ได้เอ่ยนิดเดียวนิดเดียว ว้ากันลุ้นกันเต็มที่ ลุ้นกันเต็มที่นะครับ คุณปุ๋ยกลัวจะไม่เคลียร์มีการดันนิดหน่อยนะครับ ถือว่าเข้าไปแล้วนะครับ ได้ไปแล้วนะครับ ตอนนี้เหลืออีกหนึ่งด่านนะครับ อีกหนึ่งครั้งที่คุณปุ๋ยจะต้องดูภาพแล้วตอบคำถาม ตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ยังขำไม่หายครับ
โอเคนะฮะ
โอเคโอเคโอเค
พร้อมนะครับ ดูภาพนี้อีกนะครับ แล้วก็ตอบคำถามนะครับ เชิญนะครับ กีฬานี้เรียกว่ากีฬาเปตองนะฮะ
ครับ
ผู้ที่เล่นได้โยนลูกเหล็กไปแล้ว จะสังเกตว่ามีลูกเล็กๆ สีขาวอยู่ โดนไหม โป๊ะถูกหรือไม่ถูก โดนหรือไม่โดน โดนหรือไม่โดน แน่นอนนะ กองเชียร์ก็เชียร์อย่างเต็มที่นะครับ คุณปุ๋ยบอกว่า โดนนะครับ โดนนะครับ ไปดูคำตอบกันนะครับท่านผู้ชมเชียร์ใครอยู่นะครับ โดนหรือไม่โดนเชิญครับ
โอเคชัวร์
เอาละครับ โดนโคมเลยนะครับ เชิญเลยนะครับ คุณปุ๋ยข้างล่างเลยนะครับ ครับก็ได้รับเพชรมูลค่านะครับ อีก 50,000 บาทไปนะครับ
50,000 บาทครับ
รวมทั้งหมดนะครับ ที่คุณปุ๋ยเล่นเกมในวันนี้นะครับ รับไปถึง 75,000 บาทนะครับ และตอนนี้ก็ต้องขอเรียนเชิญพลเอกอาทิตย์กำลังเอกด้วยนะครับ ซึ่งก็เชียร์อยู่นะครับ ก็เชิญมาด้วยนะครับ ขอเรียนเชิญนะครับ ครับก็เชียร์กันอย่างเต็มที่สำหรับพลเอกอาทิตย์นะครับ ก็ได้ไป 20,000 นะครับยังไงก็แล้วแต่เรารวมทั้งหมดนี่นะครับ จากทางบริษัท แล้วก็ผู้ที่ผลิตเกมพลิกล็อกเพชรให้ไปจนกระทั่งครบ 100,000 บาทเลยนะครับ และตอนนี้ผู้ที่มาเชียร์อยู่ในห้องส่งก็มีจิตศรัทธาบอกว่าแหมการกุศลอย่างนี้ดีนะครับ ขอบริจาคเพิ่มเติมนะครับ คุณประนอมกฤษดาธานนท์นะครับ ขอบริจาคเพิ่มเติมนะครับ อีก 50,000 บาทนะครับ เป็นผู้ที่มีของรางวัลสูงสุดในรายการนี้ด้วยนะครับ หมู่บ้านกฤษดานครนะครับศูนย์การรถยนต์มหานครนะครับ ร่วมการกุศลครั้งนี้อีก 50,000 บาท รวมทั้งสิ้นนะครับ ก็มีเงินรางวัลทั้งหมดในการทำรายการเกมประวัติศาสตร์ในครั้งนี้นะครับ ถึง 150,000 บาทเลยนะครับ อยากให้คุณปุ๋ยพูดกับทุกคน สำหรับการเล่นเกมเป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะก็สนุกดีค่ะก็ เหมือนปุ๋ยก็พูดว่าปุ๋ยยินดีที่มาร่วมมาเล่นเกมอันนี้เพราะว่าทำให้มีเป็นการกุศลใช่ไหมคะให้โรงพยาบาลก็ปุ๋ยยินดีมากขอบคุณมากค่ะที่ชวนมาเล่นค่ะ
ครับ ครับเราก็ขอบคุณแล้วก็ถือว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับที่ให้เกียรติกับเกมพลิกล็อกเพชรนะครับขอบคุณคุณภรทิพย์นาคหิรัญกนกนะครับนางงามจักรวาลขวัญใจชาวไทยของเรานะครับ ขอบคุณมากนะครับ แล้วสำหรับท่านนะครับ มีอะไรที่จะพูดสำหรับการกุศลในครั้งนี้อีกสักนิดนะครับ
ครับก็ดีใจครับที่ได้มาร่วมสนุกกับประชาชน แล้วก็คุณปุ๋ย โดยเฉพาะอย่างยิ่งได้ทำประโยชน์ให้แก่ โรงพยาบาลศิริราชนะครับ เกี่ยวกับการแพทย์ผมก็ดีใจมากครับ
ครับและทางรายการนะครับก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับ แล้วก็ต้องขอบคุณพลเอกอาทิตย์กำลังเอกด้วยนะครับ ขอบพระคุณนะครับ เกมในวันนี้นะครับ ก็เป็นเกมซึ่งทั้งคู่เลยนะครับ ไม่ได้เคยเล่นมาก่อนนะครับหากว่ามีจุดใดที่บกพร่องหรือผิดพลาดก็ต้องขออภัยเอาไว้ด้วยนะครับ แล้วก็เป็นกำลังใจแล้วก็เชียร์เธอไว้มากๆนะครับ เธอก็อยู่กับเรา 52 วันก็เหลือเวลาน้อยลงน้อยลงนะครับ ในการที่เธอจะต้องไปทั่วโลกเลยนะครับไปที่อื่นๆอีกก็ต้องเป็นเหน็ดเหนื่อยอีกนะครับ
ค่ะ
เราขอเป็นกำลังใจแล้วก็รักษาสุขภาพด้วยนะครับ ให้แข็งแรงนะครับ ก็มาพบกับเกมพลิกล็อกเพชรนะครับในรอบปกติ
เดินทางถึงโรงแรมเซ็นทรัลพลาซาทันที โดยไม่ได้แวะพักที่ห้องรับรองพิเศษที่ได้จัดเตรียมไว้ และเมื่อถึงโรงแรมเธอก็ขึ้นห้องพักทันที โดยให้เหตุผลว่าเธอแต่งตัวไม่เรียบร้อย และต้องการจะพักผ่อน
ครับอันนี้ก็จะเห็นนะครับว่าคุณภรทิพย์นาคหิรัญกนกนะครับ ก็โบกไม้โบกมือ ในช่วงนี้นะครับ ซึ่งอยู่ในสนามโอลิมปิกสเตเดียม ในสนามวันนั้นสำหรับผู้ที่ดู มีที่นั่งนะฮะหรือว่ามีเก้าอี้นั้น70,000
แต่ปุ๋ยยังไม่ได้อ่านว่านั่นเองเขาเขียนนะ เขียนอะไรบ้างก็ปุ๋ยไม่ทราบว่าในหนังสือมีอะไรบ้างแต่ปุ๋ยไม่ได้เขียนเองค่ะ
นอกจากนี้เธอยังเล่าถึงความทรงจำในวัยเด็กของเธออีกว่าบ้านเธออยู่ใกล้แม่น้ำ
ปุ๋ยจำแม่น้ำอย่างเดียวมีบ้านก็มีแม่น้ำก็ปุ๋ยไปเล่น คิดว่าไม่ทราบจำไม่ได้ว่าอยู่ที่ไหนแต่จำบ้านได้ก็จำ